ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอกันทรวิชัยนะครับมาแปลงวันนี้ก็ทำเกษตรผสมผสานหลายอย่างนะครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณของอุทยานชีหลงเนาะ
ชีหลงค่ะ
ชีหลงมาพบกับนี่ครับเจ๊ขาวนะครับเจ๊ขาว
สวัสดีค่ะ
ครับผมเจ๊ขาวนะครับตอนนี้ก็เริ่มทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซินโฟทูแล้วก็ตัวกิริพัฒนะครับกิริพัฒน์เริ่มต้นจากที่พวกเรามาเอาสินค้ามาลงนะครับแล้วก็แปลงถั่วแปลงนี้นะครับ จากที่คิดว่าจะไม่ได้ผลแล้วนะครับที่ได้ไม่ผลแล้วพอดีไปฟังบรรยายเนาะแล้วได้ชุดทดลองมาทดลองใช้ก่อนทดลองใช้เป็นยังไงครับแปลงนี้ครับ
ก่อนทดลองใช้เริ่มแรกมันขึ้นมาเขียวมากแล้วก็ยังไม่ออกลูกยังไม่ออกดอกมันได้ครึ่งเดียว
ต้นประมาณไหนประมาณนี้
ครึ่งเดียวค่ะ
ครึ่งเดียวครับผม
ค่ะ พอฉีดไปได้สักอาทิตย์หนึ่งมันจะขึ้น
ฉีดรอบแรก1 สัปดาห์
ค่ะ
ขึ้นไปเลย
ค่ะขึ้น
ครับ
แล้วก็แตกแทงยอดออกแทงดอกออกด้วยข้างล่างเต็มเลย
ครับผมแล้วแปลงนี้ ถั่วฝักยาวของเราเนี่ยปกติมันจะ ฝักสวยขนาดนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ฝักเป็นยังไงบ้างเมื่อก่อน
ปกติแต่ก่อนเนี้ยที่เคยปลูกอ่ะมันจะฝักเล็ก
ฝักเล็กเรียว
เรียว ใช่แต่ตอนนี้พอฉีดปุ๊บอีก2 วันมาเก็บเนี่ย
ครับ
ลูกมันจะอวบ
ลูกอวบ
ใช่ค่ะ
คือวันนี้ลูกอวบไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วเก็บแล้วค่ะเมื่อเช้า
เก็บหมดแล้วโอเคแล้ว ตอนนี้เราฉีดไปกี่รอบแล้วครับฉีดไปกี่ครั้ง
3 ครั้งค่ะ
3 ครั้งปริมาณฉีดเยอะไหม
10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ
10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรตอนนี้เราเริ่มเก็บมากี่วันแล้วครับเนี่ยเก็บกี่เดือน
เก็บได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะเก็บทุกวัน
เก็บได้อาทิตย์หนึ่งเก็บทุกวันด้วยโอ้โหวันนี้เก็บไปหรือยัง
ค่ะ เก็บแล้วค่ะเก็บเมื่อเช้าเนี่ย
เก็บไปแล้ว วันหนึ่งเราเก็บประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
วันหนึ่งบางวันก็7 โลบางวันก็6 โล
6 โล 7 โล 5 โลก็ถือว่าเรามีแค่2แปลงเนาะ2 แถวแค่นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2แถวแค่นี้แต่ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับเราสามารถเก็บได้เพราะว่ามันมีดอกมีลูกมีอะไรขึ้นมาเยอะอยู่
ใช่
ครับประทับใจไหมครับกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของพวกเราครับ
ยังออกอยู่เลย ค่ะประทับใจมาก
ครับผม
เพราะว่าดีมากสุดยอดเลยเยี่ยมมากเลยแล้วก็ถั่ว อวบแล้วก็สีก็สวย
รสชาติ
รสชาติกรอบ กรอบเห็นคนเขาซื้อไปแล้วเขาบอกว่ากรอบถั่วกรอบมากเลยจับแรงก็ไม่ได้
กิน ครับผม
หัก
กินเองไหม
กินเองด้วยค่ะ
กินเองไม่กลัว
ไม่ค่ะ
ถ้าแปลงอื่นอาจจะไม่กล้ากิน
ค่ะเพราะว่าเก็บไปด้วยกินไปด้วย
โอ้โหครับเราคิดว่าเห็นไปลงแปลงใหม่เพิ่มอีกกี่แถวครับตรงนั้น
อุ้ยเยอะอยู่ค่ะเพิ่งจะหยอด
เตรียมตัวเพิ่งจะหยอดนะครับ
ค่ะ
โอเคครับประทับใจนอกจากใช้กับถั่วฝักยาวเราใช้กับอะไรบ้างครับตัวนี้
ก็ใช้กับนาข้าวค่ะลองทดลองจะใช้กับนาข้าว
นาข้าวด้วย โอเค
เพราะว่านาข้าวยังไม่ได้ถึงเดือนก็เลยลองฉีดเมื่อเช้าดู
ครับ ครับลองฉีดแล้วเอาน้ำลงแล้ว
ก็ ใช่ค่ะพอฉีดเมื่อเช้าแล้วก็
ครับผม
ดูดน้ำใส่เลย
โอเคครับ
เพราะว่ามันจะได้โดนพื้นดินด้วยเพราะว่ามันเป็นกันเชื้อราด้วยแล้วก็กันแมลงด้วย
ตัวนี้ครับกันเชื้อรา
ใช่ค่ะ
แมลงตัวนี้ก็สารอาหารเติมเต็มครับสำหรับชุดนี้ก็สามารถควบคู่ใส่ได้กับทุกพืช
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณตามที่เรากำหนดเนาะ
ค่ะ
สามารถสั่งซื้อได้หรือถ้าเกิดใครสนใจก็โทรมาติดต่อที่ เจ๊ขาวได้นะครับเบอร์โทรเจ๊ขาวเบอร์อะไรครับ084
ค่ะ 0846022928 ค่ะ
โอเคขึ้นเบอร์โทรไว้ถ้าเกิดใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือสนใจสอบถามเรื่องการปลูกถั่ว นะครับแล้วก็พืชผักสวนครัวหลายอย่างสามารถสอบถามได้เนาะ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ
โอเคครับฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณเจ๊ขาวครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ยังว่าอยู่ว่า